อาจารย์คะนี่คือกิจกรรมแอโรบิกน้ำค่ะ
ครับ ใช่แอโรบิกใต้น้ำครับเขาบอกว่าแอโรบิกในน้ำเนี่ยคือร่างกายเนี่ยมันยังไม่บาดเจ็บใช่ไหมพวกข้อเข่าอะไรพวกเนี้ยไม่เห่มือนกับทำอยู่บนบกแต่ว่าก็ได้ได้เรียกว่าได้การออกกำลังกายทำให้ฟิต
ใช่แล้ว ใช ค่ะ ใช่ได้การออกกำลังกาย
นะ
มันน่าจะฟิตมากกว่าออกกำลังกายบนบกนะคะเพราะว่ามันอยู่ในน้ำมันมีแรงต้าน
อ่าเออเออใช่ ใช่แม้แต่คนท้องนะก็ยังใช้ยังทำได้
ใช่ ใช่ค่ะเขาก็จะมีทุกๆ
นะ
สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า
ครับ
นะคะก็มาร่วมสนุกกันตรงนี้ได้เลย
เออใช่
ไปแล้วนะคะอาจารย์
ไปแล้วเหรอโอเคไปเลย โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับ
สนุกมากค่ะอาจารย์คะ
สนุกมากเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยค่ะ เพราะอยู่ในน้ำอ่ะ อย่างที่บอกแรงดันมันเยอะ เวลาเราจะยกขา
ใช่ไหม มันต้องใช้แรงมากกว่าบนบกถูกไหม
เหนื่อยค่ะ
ถึงแม้ว่ารู้สึกว่าเหงื่อไม่ออกแต่จริงๆเหงื่อมันออกนะ
ค่ะ เหงื่อออกค่ะแต่ว่าพออยู่กับน้ำมันเลยไม่รู้สึก
เหงื่อออกออกอยู่ในน้ำนี่เอง อ่านะครับ
ค่ะ
นะครับก็ความร้อนก็ดับด้วยความเย็นแต่ว่าสุขภาพก็จะแข็งแรง
ใช่ แต่เชื่อว่าถ้าทำแบบนี้บ่อยๆนะ firm แน่นอนค่ะ
เฟรชแน่นอน
ฟิตแน่นอน firm แน่
คืนนี้ผมว่าหลับสบายแน่
โอ้โห คงหลับสนิทนะ
พรืบเลย
เรียบร้อยก็
หัวถึงหมอนไปเลยอ่าชอบท่าไหนที่สุดครับ
ชอบเพลงไทยแล้วกันนะ
เพลงไทยใช่ไหมเออ เมื่อกี้มันมีเพลงไทยอยู่ดู
แม่ไม่ให้พูดไม่เอาไม่เอาไม่บอก
เอ อนะ ก็เรียกว่าเขารู้จักใช้เพลงนะนานาชาติ
ได้น่ารักน่ารัก
มาใช้ในการทำแอโรบิกในน้ำก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้างบางคนก็เก้งกังแต่มีความสนุกนะครับแล้วก็ได้ยืดเส้นยืดสาย
ใช่ ไม่เป็นไรมันก็ สนุกสนุกไป นะคะ ใช่แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ ๆ ด้วยได้ทำความรู้จักกับเพื่อนชาวต่างชาติด้วย
เออ ถูกต้องเสียดายมากเลยผมต้องถ่ายรูปไม่งั้นผมจะลงไปแล้ว
แหมตอนนี้ลงก็ยังทันนะคะอาจารย์ นี่ละค่ะอาจารย์อีกหนึ่งกิจกรรมของเราก็คือการแล่นเรือใบ
เรือใบแล้วก็นี่พายเรือคายักนะครับ
มีเรือคายักด้วยค่ะ มีแบบนั่งสองคนด้วย หรือจะนั่งคนเดียวก็ได้ ถือว่ากิจกรรมที่นี่เยอะมาก นี่ไงคะอาจารย์เรือใบมาถึงแล้วเขาก็จะมีครูคุณครูนั่งไปกับเราด้วยแล้วเราก็จะนั่งอยู่ด้วยกันก็ได้แบบออกไปชมวิว
เออ ครับ ครับ อ่าฮะ
กินลมชมวิวเล่นด้านนอกนะคะ
อ๋อ ก็เรียกว่าสนุกสนานนะครับ
สนุกค่ะกิจกรรมที่นี่เยอะมาก แล้วก็มีกีฬาอื่นๆด้วย บริเวณข้างหลังของเราก็จะมีสนามวอลเลย์บอลชายหาดกับสนามฟุตบอลชายหาดด้วย
ใช่ ก็ตรงตามคอนเซปต์ของทางคลับเมดอยู่แล้วเพราะคลับเมดเนี่ยเกิดจากพวกนักกีฬาโดยเฉพาะนักกีฬาโอลิมปิกเนี่ยรวมตัวกันแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ
ก่อตั้งกันขึ้นมา
อ๋อ ที่นี่ก็เลยมี
เพื่อให้ทุกเชื้อชาติในในโลกนี้นะครับประสานกันด้วยกีฬา เพราะเวลามีกีฬาทุกทีปั๊บ เรื่องสงครามก็ไม่มี
ไม่มีเนาะ หมดไปเหมือนโอลิมปิกใช่ไหมคะอาจารย์โอ้เลิศมากที่นี่กิจกรรมเยอะค่ะ
ถูกไหม ถูกต้องครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นลองเล่นกันเลยดีกว่า เป็นไงบ้างคะอาจารย์ถ่ายลำบากไหม
อ่าฮะ
มันมันสายมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่
โคงเคงโคงเคง
ใช่แต่ผมจะ speed shutter เร็วแล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำหนักมันเบาอยู่แล้วมันไม่เหมือนกล้อง
อ๋อ
single lens อาจจะน้ำหนักหนัก
หุยมาตรงกลางตรงนี้น้ำทะเลเป็นสีฟ้าเลยค่ะ สวยมาก
ครับอ่านี่เดี๋ยวผมจะลองถ่ายพอดีมีอีกลำหนึ่งนะครับก็จะมีเขาเรียกว่าเรือใบสี ส้มสีเหลืองสีเขียวเนี่ยตัดกับฟ้าฟ้าสวยเลย ช่วงนี้ต้องใช้ speed shutter สูงหน่อยครับโหมด S เพื่อให้ คือเรือมันเคลื่อนไหวตลอดเวลานะผมก็กะไว้สักสองร้อยห้าสิบน่าจะพอ Yeah, any shark? No. No. <laughs> Don't worry. Don't worry. Yeah.
เดี๋ยวรอนี้เขามันไม่มีใช่ไหมคะไม่ต้องห่วง
คนเรือเขาปลอบใจบอกไม่มีฉลามแน่นอน ไม่ต้อง worry
ไม่ต้อง worry แต่ว่ามีปลากระเบนยักษ์
นะครับ <laughs>
สนุกมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะเป็นการบังคับเรือใบครั้งแรกของออมค่ะ
นะครับ
ครั้งแรกที่บังคับลำใหญ่ขนาดนี้
โดยการเอามือแตะไว้ที่คันบังคับเท่านั้น
อาจารย์
เมื่อสักครู่เห็นไหมเราขึ้นเรือใช่ไหมแล้วก็ลอยผมก็ถ่ายอย่างเดียวเลย
ค่ะ ไปเรือใบกัน
แล้วเราก็ใช้ตัว OMD มาไฟซึ่งค่อนข้างที่จะเรียกว่ากันน้ำอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ไม่ห่วงเรื่องน้ำกระดงกระเด็น
ปล่อยไป
นะแล้วก็น้ำหนักก็เบานะจับกำลังเหมาะมือบางทีจับมือเดียวก็ถ่ายได้
ชิวๆอ่าไม่หนักเกิน
นะทีนี้ ในจังหวะที่เรานั่งอยู่บนเรือเนี่ยเรือจะต้องโคลงเคลงแน่นอนมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะนั้นเราต้องใช้ speed shutter ที่เร็วเป็นหลักเพราะนั้นเริ่มต้นเนี่ยโหมดแรกที่ผมใช้ผมจะใช้โหมด
อ๋อ อ๋อ
S ก็คือตั้งตั้งไปที่โหมด S
หมด S
โหมด S แล้วผมก็จะปรับ shutter speed อยู่ที่ประมาณสัก สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยนั่นก็คือ
อืมค่ะ
หนึ่งส่วนสองร้อยห้าสิบถึงหนึ่งส่วนสามร้อยวินาที
วินาที
นะส่วนรูรับแสงปล่อยให้กล้องมันจัดการเอง
อัตโนมัติไป
เออแล้วเราก็คอยโฟกัสแล้วก็ซูมปั๊บถ่ายซูมปั๊บถ่ายนะแล้วทีนี้ผมก็ใช้อีกโหมดหนึ่งคือผมจะเปลี่ยนปรับไปปรับมาคือผมจะเปิดตัว
อ๋อ
art เอาไว้นะตัว art เนี่ยผมจะเปลี่ยนมาเป็น key line คือเวลาบางจังหวะเราถ่ายปั๊บเอ้ยมุมนี้น่าจะ art หน่อยก็หมุนมาที่ art ปั๊บแล้วก็ผมก็กดเลย
ปึ๊บกดได้เลยเราก็ต้อง
อ่าแต่พอ
set art ไว้ด้วยสิคะอาจารย์
อ่าใช่ผม set art ไว้ที่ key line ไง
อืม
ล็อกเอาไว้เสร็จแล้ว
ค่ะ
พอสมมติจังหวะที่เราเห็นว่าเราจะถ่ายภาพสวยๆทั่วๆไปนะเป็นภาพปกติทั่วไปแล้วผมก็ปรับมาโหมด
ค่ะ
S เลยซึ่ง
อื
S เราตั้งไว้ที่สองร้อยห้าสิบอยู่แล้วก็กดได้เลย
ม ตั้งไว้เรียบร้อย กดได้เลย
อ่าสองอย่างก็จะหมุนกลับไปกลับมาอยู่สองอันเนี้ย
ไวนะคะ
นะครับสังเกตหมุนหมุนกลับไปกลับมา
ไม่เสียเวลาด้วย
ไม่เสียเวลาทีนี้ถ้าตัวตัว S เนี่ยนะถ้าเราอยากจะให้มันสีสันจัดจ้านหน่อยเราก็เปลี่ยนแค่เปลี่ยนตัว Picture Control เนี่ยนะตรงนี้โอเคปั๊บแล้วไปที่ตัว Picture เนี่ย Picture Mode เนี่ยนะ
ค่ะ
Picture Mode เนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็น Vivid เสียหมุนมาเป็น Vivid Vivid มันก็คือสีสันจัดจ้านจริงวันนี้เนี่ยท้องฟ้าฟ้า
วิวิด ให้มันดูสีจัดขึ้น
นะน้องน้ำทะเลก็สีเขียว
ใช
นะของเราก็เขียวส้มอยู่แล้วมันก็เลยสีจัดจ้านไปหมด
่ เขียวส้ม เรือใบก็สวยด้วยอาจารย์สีตัดกันไปหมดเลย
เออ
ก็จะได้เห็นทุกอย่างสีแบบโดดเด่น
แค่นี้เอง
แค่นี้เองเทคนิคง่ายๆในการถ่ายภาพ
ง่ายๆใช่ครับ
โอเคเลิศมากๆเลยค่ะอาจารย์คะได้ไปว่ายเดี๋ยวเอาเปลี่ยนชุดลงไปว่ายน้ำดีกว่าค่ะอาจารย์
อ่ามามามาอ่ามาผมถือมาไวเลสให้อ่าฮะ
มา อ่ะฝากถือค่ะ อ่ะพร้อมแล้วอาจารย์คะเดี๋ยวหนูจะลงไปว่ายน้ำงั้นเดี๋ยวเอาฝากอาจารย์ถ่ายภาพเลยนะคะ
โอเค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ยังใช้หลักการเดิมโอเค
งั้นหนูพร้อมแล้ว อาจารย์พร้อมไหมคะ
ครับ
ไปลงน้ำค่ะ เขาบอกว่าท่านี้จะช่วยเรื่องหลังค่ะ ท่าเมื่อสักครู่นะช่วยเรื่องเลือดลมให้ไหลเวียนดีค่ะ อาจารย์คะ
ครับเป็นไงบ้าง
สบายมากเลยค่ะอาจารย์
โอ้โหนะ
โอ้โห fit and firm เลยอ่ะ
เล่นโยคะมา fit and firm เลย
หนูว่าพุงหนูหายไปเยอะเลยอะค่ะ
โอ้โหเนี่ยนะท้องโตเลยนะเนี่ย
ล้อเล่นไม่ใช่ซะหน่อยเนี่ยนี่มันลูกบอกนะคะ
โอ้โหไปเอาลูกบอลเข้ามา
เห็นไหม โอ้ยสบาย
สบายยืดเลยทุกเส้นเลย
สบายค่ะ ยืดกล้ามเนื้อค่ะนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของคลับเมดที่นี่ค่ะอาจารย์คะเราก็จะแบบมีทั้งแอโรบิกมีทั้งอะไรหลาย
โอ้โห
ๆ อย่าง แล้วก็ที่ไปเล่นมาสักครู่ก็คือโยคะนั่นเองค่ะเขาก็จะมีคุณครูคอย
โยคะ
train คอยนำแล้วก็จะมีให้เราสมมติว่าบางทีก็จะมีเราเนี่ยออกไปนำเพื่อน ๆ เหมือนกันก็จะแบบสลับกันค่ะ
อ๋อเหรอก็ต้องคนที่พอเป็นบ้างอยู่แล้ว
ใช่ก็คือถ้าสมมติว่าเราพอทำท่านี้ได้คุณครูก็จะเรียกให้เราออกไปนำด้านหน้าค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีท่าให้ยืดกล้ามเนื้อต่างๆ มากมายท่าไหนที่เราทำไม่ได้จริงๆเนี่ยคุณครูก็ไม่ว่านะคะ
อ้าวก็แน่นอนเราห้ามฝืน
แล้วก็แบบ เนาะเพราะฝืนมากก็ไม่ดีตึงจริงๆ
ฝืนแล้ว เดี๋ยวยืดไปปั๊บมันจะกลับมาที่เดิมไม่ได้
กลับไม่ได้ เอาว่าถ้าอยู่ที่นี่ทุกวันนี้ต้อง firm แน่เลย
อ่านะครับแล้วถ้าอันนี้เป็นหนึ่งความประทับใจส่งภาพเข้ามาประกวด
ถูกต้องค่ะ
อ่า
ส่งภาพเข้ามาร่วมกิจกรรมกับแคมเปญทะเลในฝันกับเราได้นะคะเพราะว่าคุณอาจจะได้มาเที่ยว
ใช่ครับ
Maldives แบบนี้แหละห้ามพลาดเด็ดขาดกิจกรรมนี้ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่
ใช่ ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท photohut group ดอท คอม
ใช่ครับ
ค่ะ
เมื่อสักครู่เนี่ยเห็นเขาโยคะเนี่ยหลายท่ามากเลยนะ
หลายท่าค่ะอาจารย์
ไหนโชว์ท่าเด็ดๆสักสองสามท่าได้ไหม
โอ้โห เด็ดเด็ดนี่เติม S มาเลยนะอาจารย์งั้นต้องโชว์หลายท่าเลย
อ่า
เอาท่าอะไรดีอาจารย์เป็นไงคะอาจารย์โชว์ท่ายากแล้ว
ท่าไหนบ้าง
ว่าแต่คืนนี้เดี๋ยวเราจะมี white party ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราไป white party เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน
ไปไป white party กัน เป็นสีขาวค่ะ
ให้เป็นขาวให้หมด
ใช่ค่ะ
นะครับกางเกงในก็ต้องขาวด้วย
ถูกต้องค่ะกำลังจะพูดเลยค่ะว่าอาจารย์ได้เตรียมกางเกงในขาวมาหรือเปล่า แต่ที่เขาเป็นเขาน่ารักเนาะเขาแบบจัดโต๊ะ
ครับ เราจัดเป็นพิเศษเลยนะ
จัดโต๊ะมีดอกมงดอกไม้ด้วย แล้วตอนนี้อาหารพร้อมแล้วด้วยค่ะอาจารย์ วันนี้นี่แบบมีเมนูหลากหลาย
ครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปตักครับ
อาหารพร้อมแล้วเราไปกันเลย ไปกันเลยค่ะ
วันนี้ผมได้มาท่องเที่ยวทะเลที่ Maldives ดินแดนสวรรค์กลางมหาสมุทรอินเดีย ในยามที่ผมได้มาเที่ยวท้องทะเลเช่นนี้ ได้ปล่อยวางความนึกคิดต่างๆชั่วคราว และเปิดใจสัมผัสธรรมชาติอันเงียบสงบ มนต์ขลังของธรรมชาติ ความงามของท้องทะเลสีฟ้าสดใส ก็ทำให้รู้สึกว่าการมาเที่ยวครั้งนี้ เป็นการชาร์จพลังให้กับชีวิตอย่างแท้จริง เช่นเดียวกับการถ่ายภาพ ทุกๆครั้งที่ผมได้บันทึกภาพความประทับใจ แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็สร้างความสุขให้กับใจได้เสมอ ขอทุกท่านถ่ายภาพอย่างมีความสุขครับ